สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ หวานก็สบายดีค่ะ ก็ในเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะนะคะ ก็จริงๆแล้วมีผู้ที่แข็งแกร่งอยู่มากมายเลยค่ะ episode นี้นะคะ หวานก็เลยจะมาจัดอันดับผู้หญิงบ้างค่ะ มีผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งมากในเรื่องนี้นะคะ ก็น่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้ฝ่ายชายแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หวานขอขอบคุณค่ะ คุณฉัตราพรนะคะ ที่อุดหนุนแก้วควบคุมอุณหภูมิค่ะ ที่ผลิตมาเป็นที่ระลึกนะคะ ของแฟนเพจหวานชูก้านะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและก็การสนับสนุนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ๋อ ก่อนอื่นต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะ ว่าคืออันเนี้ยหวานจัดอันดับเองค่ะ หลังจากที่แบบที่ได้อ่านมานะคะ หวานก็รู้สึกว่าลำดับต่อไปนี้เป็นลำดับที่ที่หวานเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในละครในนิยายต้นฉบับนะคะ สิ่งที่ช่วยในการ ตัดสินใจก็คือสิ่งที่นำมาประกอบการตัดสินใจก็คือคำพูดของตัวละครสำคัญที่เกี่ยวข้องในเรื่อง แล้วก็ระดับขั้นพลังแห่งดวงดาวของผู้หญิงแต่ละคนนะคะ อันดับหนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งหวานยกให้คนนี้ค่ะ แม่นางลั่วหยางนะคะ แม่นางลั่วหยางนางเป็นฮองเฮาของจินซีฮ่องเต้ค่ะ ซึ่งก็คือชาติที่แล้วของฉูเฟิงเนียน เพราะอาศัยยาอายุวัฒนะที่บรรจุไว้ในไข่มุกมังกรนะคะ นางก็จึงมีชีวิตอยู่มาได้ยาวนานเลยค่ะ แปดร้อย ปีแล้วนะคะ นางรอการกลับชาติมาเกิดของฉินหวงหรือว่าจินซีค่ะ ก็จนกระทั่งนะคะ ฉูเฟิงเนียนเนี่ยเข้าไปที่เป่ยหมาง แล้วก็บังเอิญเข้าไปในสุสานองค์หญิง นี้ลั่วหยางค่ะ ก็จึงยืนยันได้ว่านี่แหละคนนี้แหละฉูเฟิงเนียนเป็นฉินหวงของนางนะคะในนิยายต้นฉบับมีกล่าวถึงไว้ว่าลั่วหยางเนี่ยนางอยู่ในอันดับที่สี่ในการประเมินศิลปะการต่อสู้แบบเคยท้าประลองกับท่านพระโพธิสัตว์ถัวปาแล้วก็เติ้งไทอานะคะ นางเอาชนะหลิวซ่งเทาที่เป็นปรมาจารย์นะคะ เจ้าลัทธิมารที่อยู่ในขั้นที่หนึ่งขอบเขตเทพปัตตภีหรือลู่ตี้เซินเซียนค่ะ ซึ่งข้อมูลณจุดนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าพลังมารของนางอะค่ะ คือนางก็เป็นมารนะคะลั่วหยาง พลังของมารตนนี้ก็คือนางอยู่ที่ลู่ตี้เซินเซียงแน่นอน แล้วก็แข็งแกร่งกว่าคนที่อยู่ในขอบเขต เทพปัตตภีด้วยกันหรือลู่ตี้เซินเซียงอย่างหลิวซงเถาได้นะคะ คือชนะการประลองนั่นเอง อันก็คือนานกงผู้เซอค่ะ ก็พวกเรารู้กันแล้วนะคะว่าเพื่อแก้แค้นให้มารดาของนางเนี่ยในช่วงแรกนางก็มักจะอยู่ที่หอสดับคลื่นในเป่ยเหลียงนะคะ เมื่อนางออกจากหอสดับคลื่นเนี่ยนางได้บรรลุวิชา สกัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบเก้าสกัดแล้วนะคะวิชานี้เรียกว่า เรียกว่าสิบเก้าสกัดฆ่าลึกลับค่ะชื่อเพราะนะคะแต่อันนี้คือหวานแปลตรงตัวมาว่ามันคือวิชาสกัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบเก้าค่ะนี้ความเลิศนะคะของวิชาสกัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบเก้าก็คือหากใช้สิบสองสกัดเนี่ยก็สามารถฆ่านักวิชายุทธในขอบเขตเทียนเซียงหรือว่านภาช้างได้หากใช้สิบหกสกัดสามารถฆ่านักวิชายุทธในขอบเขตวัชระปานีโพที่มีกายาเพชรได้ก็คือคิงคองนะคะแล้วก็หลังจากใช้สิบแปดสกัดนางเปิดประตูสวรรค์ข้ามลู่ตี้เสินเซียงเข้าสู่เทียนเหรินก็นางเป็นผู้หญิงคนแรกที่ใช้ดาบแล้วก็อยู่ยงคงกระพันแต่ว่าน่าเสียดายที่นางไม่เคยใช้สิบเก้าสกัดเลยนะคะก็คือเอ่อฉูเฟิงเหนียนได้ทำลายสภาพจิตใจของนางแล้วคือคือหนานกงผู้เซอนางมีความรักนะคะทำให้นางไม่สามารถใช้ สกัดที่สิบเก้าได้ค่ะ อันดับที่สามวีฮวาแห่งสุสานกระบี่ตระกูลอูนะคะก็พวกเราจำกันได้ใช่ไหมคะอย่างอูลิ่วติ้งที่เป็นผู้ชายนะคะแม้จะเป็นมงกุฎกระบี่คนปัจจุบันของสุสานกระบี่ตระกูลอูเนี่ยแต่เมื่อเทียบกับพรสวรรค์ของวิถีกระบี่ของแม่นางชุยฮวาแล้วเนี่ยสู้ชุยฮวาไม่ได้เลยนะคะชุยฮวาเนี่ยนางเป็นอัจฉริยะกระบี่ของสุสานตระกูลอูค่ะนางได้เรียนรู้ทักษะดาบของท่านหลี่ฉุนกังแล้วก็วิชาสองแขนอสรพิษเขียวของท่านหลี่ฉุนกังได้อย่างง่ายดายเลย ทุกท่านยังจำได้ไหมคะที่นางหลับตาท่องแบบพึมพำพึมพำแล้วนั่นแหละคือการเรียนรู้การตั้งสมาธิแล้วก็เรียนรู้วิชาดาบวิชากระบี่ของท่านอื่นนะคะเพราะฉะนั้นวิชาของท่านหลี่ฉุนกังก็ถูกนางเรียนรู้ด้วยตัวนางเองเช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าถามถึงความ ความสามารถนะคะว่าเทียบทักษะได้กับท่านหลี่ฉุนกังไหมเวลาใช้ไอ้ไอ้วิชาของท่านหลี่ฉุนกังเนี่ยก็คือสู้ไม่ได้นะคะเทียบทักษะไม่ได้ค่ะ ทีนี้สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะพลังดวงดาวขอบเขตสุดท้ายของนางก็คือลู่ตี้เสินเซียงหรือว่าเทพปัตตภีนะคะบวกกับพลังโจมตีที่แข็งแกร่งของเซียนกระบี่ค่ะความแข็งแกร่งของนางจึงแข็งแกร่งกว่าเจียงหนีแล้วก็เฉียนหยวนชิงเฟิงที่อยู่ในเทพปัตตภีเหมือนกันนะคะลู่ตี้เสินเซียงมาค่ะอันดับที่สี่นะคะ ต่อมาอันดับที่สี่นะคะก็คือเจียงหนีนั่นเองเจียงหนีเนี่ยมีพรสวรรค์พิเศษในร่างกายของนางมาตั้งแต่นางเกิดนะคะคือภายในของนางเนี่ยมีปราณที่เหมาะสมในการบ่มเพาะพลังของของวิถีกระบี่อยู่ค่ะซึ่งท่านหลี่ฉุนกังสัมผัสได้ตรงนี้นะคะแล้วก็ยังต้องการที่จะเป็นอาจารย์ค่ะอยากจะสอนมากเลยนะคะในตอนแรกพวกเราเห็นกันแล้วก็อยากจะสอนวิชากระบี่ของเขาให้กับนางค่ะจะได้มีผู้สืบทอดแล้วก็ต่อมาเจียงหนีก็ได้ ก็ได้เรียนจริงๆนะคะ คือเคล็ดวิชาที่ท่านหลี่ฉุนกังให้มาเนี่ย ก็ยอมฝึกค่ะ นางยอมฝึกกระบี่เซียนหมอบนะคะ กระบี่เซียนหมอบเป็นคำแปลในศัพท์ไทยที่เราเห็นกันในละครนะ แต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์ที่หวานอ่านนะคะ หวานก็แปลตรงตัวว่าเพลงกระบี่คุกเข่า <laughs> มันก็ความไพเราะมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ให้เข้าใจตรงกันว่าถ้าเป็นศัพท์ไทยกระบี่เซียนหมอบนะคะ กับไอ้กระบี่คุกเข่าของหวานเนี่ยมันคือวิชาเดียวกันนะคะ ความแข็งแกร่งในท้ายที่สุดของนางนะคะ ของเจียงหนีอยู่ในระดับรูตี้เซินเซียนค่ะ เทพปัตตภีที่ถึงแม้ว่าพลังโจมตีของนางไม่สูงมากนะคะ แต่ว่านางอ่ะเข้าใจวิถีกระบี่เป็นอย่างดีค่ะ แล้วนางได้เปิดประตูสวรรค์ด้วยนะคะ ตอนที่ต่อสู้กับหวังเซียนจือค่ะ ถึงแม้ว่าประตูมันจะไม่กว้างเท่าของท่านหลี่ฉุนกัง แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ห่างไกลกันมากค่ะ อันดับที่ห้าค่ะ แม่นางเฉวนหยวนชิงเฟิงนะคะ เส้นทางการบ่มเพาะวิชายุทธแล้วก็พลังของฉวนหยวนชิงเฟิงนั้นราบรื่นมากค่ะ นางค่อนข้างพิเศษนะคะ นางสามารถดูดซับพลังฉีหรือว่าพลังปราณจากเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของตระกูลฉวนหยวนได้ทั้งหมดค่ะ เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ด้วยทักษะแล้วก็เทคนิคการฝึกวิชายุทธที่ฉวนหยวนจิ้งเฉิงพ่อของนางทิ้งเอาไว้ให้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนางก็ใช้หยกอี้สี่นะคะของต้าฉินที่ฉูเฟิงเหนียนมอบให้นางมา เพื่อรวบรวมพลังฉีคือรวบรวมปานให้ผสานกลมกลืนกับพลังปานภายในของนางค่ะ ก็จะไม่เกิดอันตรายขึ้นกับนางนะคะ นอกจากนี้ค่ะต่อมานะคะ นางยังได้รับการถ่ายทอดวิชายุทธจากเจ้าหวงเฉานะคะ ที่เป็นลูกหนี้กรรมนางมาก่อนเมื่อชาติที่แล้วค่ะ แล้วต่อไปนางก็ได้จากคนที่รักนางมากอีกนะคะ ได้จากหลิวซ่งเทาค่ะ ก็คนที่รักนางมากจากชาติที่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ให้นางกันสุดๆเลยค่ะ ในที่สุดนะคะ ก็ชวนชวนหยวนชิงเฟิงอยู่เข้าสู่ขอบเขตเซียนปัตตภีลู่ตี้สนเซียงนะคะ นางเป็นผู้นำยุทธภพหลายสิบปีเลยค่ะอันดับที่หกนะคะ มาแล้วอูซูค่ะ ท่านแม่ของชูเฟิงเหนียนนะคะ นางเป็นมงกุฎกระบี่แล้วก็เซียนกระบี่อัจฉริยะคนก่อนของสุสานกระบี่ตระกูลอูค่ะ นางประสบความสำเร็จในวิถีกระบี่สูงมากเลยนะคะ ตั้งแต่นางอายุยังน้อย ขอบเขตพลังของนางค่ะ ตอนก่อนที่จะเสียชีวิตอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งขอบเขตนภาช้างหรือว่าเทียนเสียงนะคะ หากมิใช่ไอ้คดีชุดขาวในเมืองหลวงอ่ะ นางก็ต้องสามารถเข้าสู่ลู่ตี้เซินเซียงหรือเทพปัตตภีได้อย่างมั่นคงค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะ ที่นางถูกล้อมเอาไว้ค่ะ ถูกรอบทำร้าย สุดท้ายจึงต้องฝืนนะคะ ฝืนทะลวงเข้าสู่ขอบเขตลู่ตี้เซินเซียงค่ะ จากเทียนเซียงเข้าไปลู่ตี้เซินเซียงนะคะ ก็จริงๆนางต้องตายแต่ว่าได้ท่านหวังเซียนจือมาช่วยเอาไว้ตอนนั้นนะคะ นางก็เลยบาดเจ็บภายในค่ะ ปราณภายในเลื้อรังจนกระทั่งล่วงลับไปนะคะ อันดับที่เจ็ดค่ะแม่นางเสื้อคลุมเขียวของท่านเทพกระบี่หลี่ฉุนกังนะคะแม่นางแม่นางเสื้อคลุมเขียวเนี่ยด้วยความที่นางปลื้มค่ะปลื้มท่านเทพกระบี่หลี่ฉุนกังมากนะคะจากที่แบบไม่มีวิชายุทธเลยเนี่ยนางก็จึงสนใจฝึกวิชายุทธค่ะผลคือความรักทำให้นางขยันแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากนะคะจนนางได้กลายเป็นหนึ่งในสี่ปรมาจารย์ใหญ่ค่ะดูแลสำนักมารแทนพ่อของนางที่ถูกหลี่ฉุนกังฆ่าตายนะคะความแข็งแกร่งของแม่นางเสื้อคลุมเขียวอยู่ในขั้นที่หนึ่ง ขอบเขตนภาช้างหรือเทียนเสียงค่ะแต่โชคร้ายนะคะที่นางต้องทนทุกข์ทรมานกับความรักค่ะก็นางตั้งท่าสู้แต่นางไม่สู้นะคะก็ทำให้นางเสียชีวิตด้วยน้ำมือของหลี่ฉุนกัง ซึ่งก็ทำให้ท่านหลี่ฉุนกังของพวกเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำในเวลาต่อมาค่ะอันดับที่แปดนะคะแม่นางเหอเหอหรือว่าเจียเจี้ยเจี้ยนะคะนางเป็นบุตรสาวบุญธรรมของหวงหลงซื่อค่ะเชี่ยวชาญในวิชาสังหารนะคะหากพูดถึงความแข็งแกร่งอ่ะแม่นางคนนี้ก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งค่ะแต่หากพูดถึงการลอบสังหารนางมาเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่านะคะความแข็งแกร่งของนางก็น่ากลัวมากนางเคยคุกคามนะคะเจ้าเฉียนซูซึ่งคนนี้เป็นเซียนนะคะคือแม้นางจะจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตลู่ตี้เซินเซียนเนี่ยแต่นางสามารถคุกคามนะคะ คนที่อยู่ในขอบเขตเทพปัตตภีได้ค่ะหรือว่าลู่ตี้เซินเซียงได้นอกจากนี้นะคะนางยังรู้วิชาลับอีกมากมายเลยก็ศึกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นะคะถูกสั่งสอนมาโดยหวงหลงซื่อนะคะซึ่งในนิยายต้นฉบับหวงหลงซื่อคนนี้เป็นเซียนลงมาจากสวรรค์เพื่อมาป่วนโลกโดยเฉพาะค่ะเรียกว่ามาลองของของตัวเองนะคะ อันดับที่เก้าค่ะชิงเหนียวค่ะชิงเหนียวนะคะขวัญใจของหลายๆคนนะคะตอนนี้เท่าที่หวานไปอ่านในเว่ยป๋อมานะก็มีบางคนพูดถึงกับว่าแบบโอ๊ยจะฆ่าฉูเฟิงเหนียนเพื่อชิงเอาชิงเหนียวมานะคะ <laughs> เออฮอตขนาดนั้นเลยเอาค่ะอันดับที่เก้านะคะชิงเหนียวค่ะชิงเหนียวเป็นบุตรีของหวังชิวนะคะหนึ่งในสี่ปรมาจารย์ใหญ่เซียนทวนหรือว่าเซียนหอกนะคะนางก็ฝึกฝนวิชาทวนที่บิดาทิ้งเอาไว้ให้นะคะความแข็งแกร่งของชิงเหนียวนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยอยู่ระดับลมปานจิตหรือว่าดัชนีหรือว่าจื่อฉวนนะคะคือนางเข้าเป่ยหมางเพื่อท้าประลองกับมิงที่ห้าโดยลำพังนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะทำให้เนี่ยฉูเฟิงเหนียนต้องรีบมาช่วยนางค่ะฉูเฟิงเหนียนก็เลยถูกมิงที่ห้าจับตัวได้นะคะแล้วก็จะสังหารเขาซะแต่ว่าฉูเฟิงเหนียนของพวกเราก็ถ่ายทอดต้าหวงถิงในร่างของเขาให้ไปเข้าร่างของมิงที่ห้านี่แหละค่ะเพื่อจุดชนวนระเบิดนะคะในร่างของมิงที่ห้าเนี่ยให้มันแบบระเบิดขึ้นมาค่ะจากนั้นฉูเฟิงเหนียนนะคะก็มีผมงอกขาวโพลนไปทั้งศีรษะภายในคืนเดียวเลยนะคะก็เหมือนกับว่าถูกลดอายุไขไปเลยหกปีค่ะก็ทำเพื่อชิงเหนียวนะคะอันนี้ เอาล่ะค่ะ ก็ถ้าท่านใดที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำว่ามิงที่ห้าของหวานนะคะ หวานต้องรบกวนให้ไปฟังที่เรื่องของชิงเหนียวนะคะ ในอีกช่องหนึ่งหวานชูก้าดราม่าแกลเลอรี่ค่ะ หวานเล่าไว้แล้วนะคะ ว่ามิงที่ห้าของหวานหมายถึงอะไร คือหวานแปลไม่ได้นะคะ เอ็ม ไอ เค ติดไว้ก่อนค่ะอืมอันดับที่สิบนะคะ ผู้หญิงที่ติดอันดับความแข็งแกร่งอันดับที่สิบนะคะ ก็คือหงสู่ค่ะ หงสู่เนี่ยเป็นหนึ่งในทหารกล้าตายที่อู่ซูนะคะ ท่านแม่ของชูเฟิงเนียนทิ้งไว้ให้ชูเฟิงเนียนค่ะ ในนิยายต้นฉบับนะคะ ก็นางก็เรียกตนเองว่าขอบเขตวัชระปานีโพหรือคิงคองปอมปอมค่ะ แล้วก็ลมปานจิตปลอมและดัชนีปลอม ก็คือลมปานจิตกับดัชนีคือขั้นเดียวกันนะคะ ก็คือทุกอย่างปลอมๆ คือเอาง่ายๆว่านางต้องการจะสื่อสารว่า ระดับไหนนางก็ฆ่าได้ค่ะ หากนางต้องการจะฆ่านะคะ เพราะว่าหงสู่เนี่ยเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งมากค่ะ ตรงไม่ได้ก็เอาทางอ้อมนะคะ นางติดอันดับด้วยนะคะ คือเป็นหนึ่งในสิบของนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ ในฐานะนักฆ่าเนี่ยนางก็เชี่ยวชาญด้านการเอาชนะนะคะ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม แต่โชคดีที่นางอยู่ทางพระเอกพวกเรานะคะ อยู่ทางชูเฟิงเนียนค่ะนอกจากนี้นะคะ นางยังเป็นทายาทของจักรพรรดินีมู่หลงแห่งตุนฮวนอีกด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ